วันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์ พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่ออนุมัติคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้เติมสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยามาดะสมบูรณ์ จำนวน 10 ล้านบาท สหกรณ์ออมทรัพย์ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศ MCP ประเทศไทย จำกัด จำนวน 20 ล้านบาท และสหกรณ์ออมทรัพย์ มิตซูบิชิ เอเลเวเตอร์ เอเชีย จำกัด จำนวน 20 ล้านบาท พิจารณาการขออนุมัติวงเงินให้กู้เพิ่มเติม และการแก้ไขวงเงินงบประมาณ ในการดำเนินโครงการเงินกู้เติมสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน